วันนี้มากับพี่ใหญ่ครับ
ครับ ว่าจะดีไม่ดีครับ จากตีด่วนกับนาทีนะครับ
ตีด่วนครับ ตีด่วน
ครับ วันนี้ต้องสำเร็จครับ
ได้ครับ ไปนั่งไม่ได้ครับ ไปเป็นเกา
เดี๋ยวฝากช่องโหนยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ นะครับ ช่องนี้ครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ
จ่อเอ้ย สวนไปแล้ว เหี้ย เจ็ดแม่ พุ่งเหลาขึ้นมาจ่อ จ่อเอ้ย
ใหญ่แล้ว สโลโมตรงนี้
แหม พุ่งเหลาขึ้นมา เป็ดเอ้ย คือจะบอกนะ
วิ่งออกข้ามนู้นละ โอ้ย วิ่งไปหัวเรือ
นี่ต้องมาซ้ำ พรุ่งนี้ต้องมาซ้ำ วันนี้มี 30 ครับ พรุ่งนี้ก็ต้องมาซ้ำ
ลงมาแล้ว
อ่ะ มึงเอามา ขาลง ขาลง
พรุ่งนี้ต้องมาซ้ำ
ต้องมาซ้ำ สโลโม
นี่ตัวไม่ไปไหนแล้วเนี่ย มาตาแล้วตรงเนี้ย เออ นั่นเป็นตัวออกมาอีกรอบ
เอาบทนี้ให้หัวหน้า
ไปสวย ไปสวยข้างนอก เอ้า โด อุ้ย โอ้ย บอกว่าไม่ได้วิ่งนอกเลย เอะ อยู่แล้ว ปีนี้แม่งปลามันเริ่มว่าวมา พอว่าวขึ้นมันจะเข้าหลังมาตรา เอาทำอะไรเรียบร้อยกันซะ
โอ้ย
3 โลกว่าตรงนี้
สโลโม สโลโมจ้ะ
โม
อย่างนี้เราสวนแม่งสวนเลยฮะ
นี่ครับ
มันแปลปลาข้อนเนี่ย
ปากก้อน
พอมันสวนเลยพอมันลงมันจับปุ๊บปุ๊บสวนเลย
ตาเนี่ย พี่อยู่แถวนี้แหละ
ผมมาผมมาอยู่ไหน
โอเค มันกินข้างมากินเว้ย
ฮะ
โอ้ได้10 ตัวแล้ว ถึงมีหลังมาตาบันเทิงแล้ว โดนอีกแล้วครับก็โดนอีกแล้ว
กินพุ่งหัวทุนมาเลยกูนึกว่าไม่ติด
ปั่นเลยปุ๊บปั่นปุ๊บโดนโอ้ยโอ้ยนี่ ปล่อยลงไม่ไหมปล่อยลงไม่ไหม
ปล่อยเว้ยปล่อยเว้ย ปล่อยเว้ย ปล่อยเว้ย อุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ยเสียโลได้แล้ว
โอ้ ย 4 โลกว่า
อ้วนปบเลยต่อ
โดน
นี่ อุ้ยอุ้ย เร็ว
สามทาง
เฮ้ยเบ็ดหลุดเลย
สามทางนะ
เบ็ดออกมา ทุกคนทางเลย ขอ มึงไม่บอล เดี๋ยว
มาจากไหนเนี่ย
ฉีดยาฉีดยาฉีดยามาแล้ว มันมีตัวอยู่สิขาดไปเลยเนี่ย เดี๋ยวต้นไป
สวยนะ มันทูนแหละทูนนั่นแหละ
โอ้ยหลังแล้ว
จิ๊กปั๊บมันขึ้นปั๊บก็กบเลยเหรอ
ผมขึ้นมาอมเหยื่อตัวใหญ่ ตัวใหญ่อะตัวเนี้ย ตัวต่างๆเนี่ยโอ้โหไฟยังเยอะเนาะ เออให้เบรกออกแป๊บแป๊บนะ บางทีซังมันจะกินอยู่ลูกเหมือนวันนี้มันกินลูกนี้จัดจัดจัดพรุ่งนี้เผื่ออาจจะไม่กินมันจะย้ายไปอยู่ซังอื่นแล้วแหละ
เออ
แต่ไม่แน่บางวันก็ไม่กิน2 วันซังนะ ย้ายไปเรื่อยปลาซังมันไม่อยู่กับที่อยู่ที่เราจะไปเจอนะ ได้เว้ย โอ้โหเว้ยตัวนี้เว้ย ดีเว้ยดีเว้ยใหญ่เว้ยตัวนี้เว้ย โบราณ
ดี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 
โอ้ยโอ้ย
ดีให้มันหมุนดี
อุ้ย
ได้ท้อง
ไม่ตาเบ็ดเพิ่งหลุดไอ้ตา
โอ้ตัว ดีเหลือเกิน
จบจบกองเลย นี่ครับ
เอาขึ้นมา
easy
นั่นไง
เอาแล้ว
นั่นไง
บอกนี้ตัวนี้มา
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เดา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 
ดอ
เอาแล้ว
กูเกี่ยวเพื่อน้เรา
เอ ยมีคนตกล็อกเลย
อุ้ย
เก่งเลย
แล้วผมเพิ่งโยน อุ้ยอุ้ย เบาได้เบาแล้ว
ไม่กินไม่กิน
อยากวิ่งวิ่งไปอาศัย200กว่าเมตรแล้วอุ้ยเดา
ใหญ่เด้าใหญ่เด้าใหญ่เด้าดอ ดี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 
ใหญ่ ตั้ง
เดี๋ยวจะลนลานเดี๋ยว ดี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 
ออกไปไม่มีตัว เดี๋ยวมันมีเรือลากผ่านไงพี่มันดังกุ้งกั้งกั้งมันแรงมาแล้ว
เออมันดังนั่นน่ะ ลูกนั้นมันเคาะอ่ะ
เพราะถ้าไม่มีตัวนะขาดหลุด ตามดีที่มันไม่กินแล้วนี่มันกิน
ลอยยางลอยยาง
ยังนะครับ
ให้ลอยก่อน
ยัง
ยังหลายสิบเลย
ใหญ่
ดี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 
3 โล
ใส่เพแหละ4 3 4 ก็4 โลกว่า3 โลกว่า ทำแบบนี้
ถ้าผมไม่เก็บโยนไปนะเอาเหลาตะเกีย
นะ ไม่กูตอนนี้กูจะปล่อยลงไปแล้วปล่อยมันก็เสร็จกูแล้ว
เออ เออนั่นแหละ
ใช่แล้วครับไอ้หัวหน้าขึ้นก่อน
บอกมึงก็ได้
อุ้ยอุ้ยไอ้โดนนะ
ติดหาง
แล้วมึงยกทำไมอ่ะ
ไม่ดึงมาเห็นหางนะ
อ๋อดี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 
โอ้ยตัวนี้ใช้ได้เว้ย
อ๋อ ดีหางไม่เป็นไรดีดีดึงไว้ ดึงไปนู่นหลบไปนู่นเลย
โอ้ยดอก ลูกมันหลุด
ใจเย็นเย็นเดี๋ยวพูดหลุดเอานี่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 เออ ดึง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 มาดึงไปเรื่อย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  สัตว์ด้วยนะ หางนิดเดียวกันหน่อยนะ ยังโบนะ
หลุดพอดี
เดี๋ยวอย่างนิดเดียวนะผมใส่ห้องเลย อ๋อเดี๋ยวน้ำกัดนะ ไปหัวติดหางไปพัดอะไอ้ต้องหางปลาจะแขกนะ
โอ้ย
ไอ้เดี๋ยวไป
ปลาชนชายตัวใหญ่นะเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ก่อนนะ
ยอมง่ายเว้ย ต้องบนตัวนี้ต้องบนแล้วเว้ย
ติดแบบติดหางจริงๆ
ไอ้หัวติดหางไอ้สัตว์ ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
เดี๋ยวพยายาม
ตัวเท่าไอ้หัวนั่นแหละ ข้างๆเหรอ ใหญ่อะไรเด้อ ตัวนี้ข้างนะ ตัวเล็กไปโหนแล้ว ตัวนึกใหญ่เอาบด ติดข้างอ่ะ ไอ้หัวติดหางใหญ่กว่านี้
แต่เราวิ่งเร็ว
เนี่ยไอ้โหนนะไอ้ตัวนี้มันนะ อ้วนว่ะ